ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ มืดๆ พี่น้องเอ้ย กับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ฟ้าเหลี่ยม ฝนตกฮอกกะเซาพี่น้อง บาดมันพันได้อ้อยหนูไว้แล้ว ได้อ้อยหนูไว้แล้ว มันจำเป็นต้องไป หมายเฮาสิถืกทำลายบ่ถืกทำลายจั่งใดนั่นบ่าวมีบ่ฮู้ แต่ว่าก็ต้องไปแล้วพี่น้องผม เสียงกบก็ฮ้องอยู่ เฮาแถวดอนปู่ตา เสียงกบ เดี๋ยวคันบ่ได้จั่งใด บ่หนูบ่พ้อบ่ได้ เฮาไปเบิ่งดอนปู่ตากันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด เอาบ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วบ่าวมีบ่จักคำสิว่าพี่น้องผม ไปลุยกันเลย นอนก็บ่ค่อยหลับเมื่อคืน เครียดหลาย <sighs> คืนยังสิคู่มื้อยากพี่น้อง ฟ้าก็เหลี่ยมเด้นี่ ฟ้าก็เหลี่ยม ฟ้ามืด บ่ฮู้ว่าสิตกลงมาอีกตอนใด เฮาต้องฟ้าวไปก่อนพี่น้องผม คันต้องขออภัยพี่น้องอีกทีหนึ่ง คันฝนตกปุ๊บ บ่าวมีต้องฟ้าวมา คลิปบ่ได้ลงบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาชีวิตไว้ก่อนคือกันละบ่าวมีก็ได้ ไปพี่น้องผม เมื่อคืนก็บ่ได้ ขอแก้ตัวเบิ่งก่อน เทื่อหมาน ย่านบ่าวมีย่านฝนตกอีกอยู่พี่น้อง คันฝนตกพาจำเป็นต้องมาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็หายากพุ้น เหลี่ยมมามาบอยู่ นี่ล่ะคันได้ออก มันเคยออกพี่น้องผม เวลาเคยออกมันก็ต้องออก ฟ้าวไปฟ้าวมา ได้กบจักตัวได้ดีพี่น้องเอ้ย มาต้มป่น โอ้ คือเสี่ยงแท้วะ โอ้ ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง เหลี่ยมหลาย เหลี่ยมหลาย ไป ลุยกันเลย สไตล์บ่าวมี บ่ย้านหยังเด้เดี๋ยวนี้ ไก่กินให้หยัง ต้มหมกสุก โอ้ย อย่าฟ้าวตกเด้อ พี่น้องผม ลุย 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 อยู่บ่อยู่ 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 บ่ได้ยินเสียงจะว่ากัน อยู่บ่อยู่พี่น้องผม อยู่บ่อยู่ อยู่พี่น้องผม อยู่ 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 บ่ได้ยินเสียงซื่อๆ อย่าว่ากัน อยู่พี่น้องผม อยู่ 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 ฮู้ ฮู้ ยี่ <laughs> ยี่ <laughs> อยู่พี่น้องผม อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สมใจแล้ว สมใจแล้วพี่น้องผม ดักกันประมาณครึ่งชั่วโมง ดักกันประมาณครึ่งชั่วโมง อยู่พี่น้องผม ในที่สุดก็อยู่ อื้อหือ มาเบิ่งโตกันบาด ใหญ่บ่ใหญ่ น้อยบ่น้อยจั่งใด โอ้โห บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟพี่น้องผม โอ้ย ใส่นี่พี่น้องผม ใส่นี่ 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 โอ้ย ไปก่อน มีตัวเดียวนี่บ่ บ่ฮู้ บ่ฮู้ โอ้โห สะใจหนูโคกพี่น้อง ปีนี้เฮาก็ได้กินตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง เป็นหนูโคก หนูป่าหญ้าป่ามันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวนี่แหละเฮาก็ได้กิน มาเบิ่งกันว่า โอ้ย ถืกใส่ครูบา โอ้ มีแผลอยู่พี่น้องผม มีแผลอยู่ มีแผลอยู่ อย่าว่ากัน เป็นจังใดพี่น้องผม เป็นจังใดพี่น้องผม เอาเกินได้ ขัวงาม ขัวดี ว่ากันไปพี่น้องผม เอา ห่วย คือล็อกจังซี่ล่ะหน้าจอ โอเค เป็นจังใดพี่น้องผม เป็นจังใด บักเอฟบ่ สุดยอดจังหวะฝีมือพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาไปหาหนูบินกันบาด บ่าวมีสิพาไปหาหนูบิน อีกสักครู่พี่น้องผม อีกสักครู่ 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 ใต้ฮ่มม่วงพี่น้องผม ใต้ฮ่มบักม่วง บักม่วงมันสุก หนูขนแดงก็มี เบิ่งแล้วหนูขนแดงก็มี เดี๋ยวเฮาลองส่องจักคราว เดี๋ยวเฮาลองส่องจักคราวพี่น้องผม ยี่ <laughs> เอ้า ข้อยเอาหนูวางไว้ไสล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่บ่ โอ้ย หนูโคกพี่น้องผม ครั้งแรกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกของรายการเฮา ของช่องเฮาที่ได้มาหาซัลโวหนูโคก ย้ำว่าหนูโคกเด้อพี่น้องเด้อ หนูธรรมชาติหนูโคกมาหากินบักม่วง บ่าวมีอ้อยไว้ บ่าวดีก็อ้อยไว้ เป็นโตๆ แนวนี้แหละ พอดีขัว แผลดี แผลดี แผลดีพี่น้องผม ถือว่าบ่ธรรมดา แต่ว่าฝนสิตกเย็นนี่ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมฝนสิตกพี่น้อง มันก็อันตรายไปเรื่อยเด้บาด ประเด็นสำคัญคือหม่องนี้แหละ เอาจังใดดีต่อพี่น้องผม เอาจังใดต่อดี เอาจังใดดีต่อ มันสิมีตัวเดียวนี่บ่ บ่าวมีว่าบ่ตัวเดียวแล้ว เพราะว่าบักม่วง บักม่วงเอาไว้หั่นมันก็ลากหนีนะ บักม่วงเอาไว้นี่ก็ลากหนี สรุปว่าจังใดเนาะ คันสองตัวนี่นายเลยเด้นี่ ก็ต้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อก่อน นั่นกองข้าวเฮา มันเอาบักม่วงอยู่นี่หนีแหม ก็ว่า นั่นกองข้าว ม่วงอยู่นี่ คือเอาบักม่วงหนีได้วะ นี่บ่วงบ่าวมีก็ได้ สูนบ่วงอยู่นี่แหละ ก็เลยย้ายมานี่ โอ้ เฮ็ดฮูสอดหั่นพี่น้อง นั่นฮูหม่องสอด นั่นหม่องสอด เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกพี่น้องผม เทื่อมีจักสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีว่าสิมีอยู่นั่นแหล้ว อีกจักตัวอยู่นั่นแหล้วหนูตัวนี้ คู่ มันต้องมีเป็นคู่ ป่ามันป่าหญ้าได้การพี่น้องผม ส่วนหนูขนแดงบ่าวมีพาลุยแน่นอน มันมากินบักม่วงอยู่แล้ว ม่วงหน่วยนั้นบ่ทันสุก มื้อนั้นบินขวมหัวบ่าวมีมานี่แวบโลดนี่ เห็นคักๆ เจิดหัวบ่าวมี จอดอยู่ก็แล่นขึ้นไป แล่นขึ้นไป เอ้ย บ่าวมีว่า เอานี่มันหนูบินตัวนี้ว่าซั่น บ่าวมีว่า มาแนมหาสองมื้อบาด มันหก บักม่วงมันหกพี่น้อง มันเลยบ่เห็น ไปเบิ่งหม่องชัวร์ๆ ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อได้อีกจักตัว กะบัดเทื่อได้กบ บัดเทื่อได้กบ บัดเทื่อได้นกพิราบมาเพิ่มอีกจักตัว หื้อหนูบินเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลุยกัน ขอบคุณครับ สุดยอด สิได้กินขั่วหนูโคกกะบาดนี่ละบาดนี้ สุดยอด เอาหน่วยสุกซะก่อนพี่น้องผม บ่มีหยังมาเบียดเบียนเลย แจ๋ว โอ้ หน่วยนี่ แจ๋วพี่น้อง สองหน่วย ไปบ่มให้มันสุก รสชาติเพิ่นว่าบ่ดีเด้ เพิ่นว่าบ่ดีรสชาตินี่ แต่ว่าสีสันผ่านแล้วล่ะบ่าวมีว่า ไปลุยกันต่อพี่น้องผม ว่าสิหากบจักตัวพี่น้องผม คือเซาฮ้อง บ่าวมีมาแล้วเซาฮ้องเลย เอ๊ะ ฟ้าก็แฮงเหลี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย ไปหากบไปเรื่อยๆ พี่น้องผม คันได้ยินเสียงกบก็บอกบ่าวมีแหน่เด้อครับเด้อ สมาชิกเฮาก็ได้ มันสิอยู่จั่งใด ว่าอยากได้กบไปให้แม่มะลิต้มป่นจักตัว คือแกงใส่บักบวบแหม เอ๊ะ ขับรถกายเป็นหยังคือเสียงคือดำเบิด งงว่ะ เดี๋ยวเฮาไปหาซัลโวปลากัน อย่าเห่าเด้ มา สิเห่าเฮ็ดอีหยัง เห่ากันจั่งใด เสียดายบ่ได้เอาแหลมมาพี่น้อง แต่ว่ากระโพกเฮามีอยู่ กระโพกเฮามีอยู่ เทื่อได้ปลาจักโตพี่น้องผม เทื่อได้ปลาจักโต สีดาก็บ่มีกินตัวนี้ โอ้ย เอี่ยนพี่น้อง เอี่ยน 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 สิซัลโวเอี่ยน โอ้ย กระโพกบ่แตก โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง สิซัลโวเอี่ยนกระโพก กระโพกบ่แตก บ่แตกฮอดแจ๊บ โอ้ย โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเด้ หม่องน้ำไหลนี่พร้อม โคตรเสียดายเลยพี่น้อง นี่น้ำไหล นี่น้ำไหล มันอยู่หั่นแหม มันอยู่หั่นแหม โอ้โหย เฮ็ดจั่งใด๋สิพ้ออีกแล้วพี่น้องผม ขัวอิ่มพู้นแล้วนี่ โอ้ย พลาดครับ บ่ได้เอาแหลมมา พลาดแล้วบ่าวมี เบิดอารมณ์เลย เบิดอารมณ์เลยบ่าวมี เข้าฮูนี่มันมีฮูอยู่บ่วะ โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย โคตรเสียดายเลย เฮ็ดจั่งใด๋สิเห็นโตมันอีกล่ะบาดนี้ บ่เห็น เอาย่างเบิ่งก่อน จึงย่างไปเบิ่งปลานำก้น บ่าวมีว่ามันบ่ฮอดพี้แล้ว มันเข้าฮูนั่นล่ะว่าหั่น โอ้ย เสียดายนี่พี่น้องเอ้ย เล็งแล้ว ไปต่อ ไปต่อ เนี่ย ไปต่อ ไปต่อพี่น้อง เสียงปลาสวบ เสียงปลาสวบ โอ้ย เสียดายปลาไหลตัวนั้นพี่น้องเอ้ย ขั่วอิ่มเลย เฮ็ดจั่งใดสิเห็นอีก เอาเบ็ดมาใส่มื้ออื่น มื้ออื่นต้องเอาเบ็ดมาใส่พี่น้องผม มีแหย่ขี้ไก่เดือนนี่ติ โอ้ย เสียดายครับ กระโพกบ่แตก ไป แจ้งแล้ว เปิดร้านพี่น้องผม ไปเปิดร้านต่อเฮา โอ้ย โคตรเสียดาย ใส่คำว่าโคตรเสียดายพี่น้องผม ปลาไหลตัวบักใหญ่ <laughs> ปลาไหลตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นไปได้จั่งใดวะ ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้อง พ้อปลาไหลตัวท่อโป้ไอ้นิ้วโป้เฮานี่ล่ะ โป้เท้าเฮานะ เล็งใส่หัวแล้ว ลืมเอาหนังฮองยางไอ้หม่องกันเจี๊ยบออก โคตรเสียดายพี่น้องผม โคตรเสียดาย เอาไว้ส่ำนี้เฮาได้หนูตัวบักเอฟตัวหนึ่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม คลิปนี้ขอโทษขออภัยอีหลีพี่น้องผม อยากได้กบก็บ่ได้ อยากได้ปลาไหลก็บ่ได้ ปลากระสวบอยู่ มันจังหวะบ่ดี มื้ออื่นบ่าวมีมาแน่นอน มื้ออื่นบ่าวมีมาแน่นอน ต้องมาแก้ไขตรงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งให้ได้ ต้องตามพี่น้องผม ต้องตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ